สุดท้ายคนในข่าวนะครับเมื่อช่วงที่แล้วเราก็ให้น้ำหนักไปที่เหตุการณ์วันที่ สิบเก้า กันยาที่ผ่านมา คือ สิบเก้า กันยา เขมรหรือฮุนเซนคงหัวเราะนะคงหัวเราะอยู่แต่พอ ยี่สิบ กันยาเนี่ยเขาบูดละเขาเห็นภาพสัญลักษณ์อันหนึ่งที่คุณวีระและคณะคุณแซมดินขึ้นไปอ่านแถลงการณ์ เขาก็เริ่มรู้แล้วว่านั่นทำให้เขา เสียเปรียบละ เขาถึงได้ออกอาการในช่วงสองวันที่ผ่านมาตรงนี้สรุปอย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
แต่ทีนี้ ฝ่ายรัฐเอง <laughs> ฝ่ายรัฐเองเนี่ยซึ่งอาจจะสมรู้ร่วมคิดในการนำคนมาตีเราเอาอันธพาลจัดตั้งมาตีเราเนี่ยฝ่ายรัฐเขาก็คงประเมินใช่ไหมครับว่ามันจะจบแค่สิบเก้ากันยา คือเป็นภาพที่สองฝ่ายปะทะกันโดยฝ่ายเขาเริ่มก่อนเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันพลิกว่าพอรุ่งขึ้นพอคุณวีระกับแซมดินได้ขึ้นไปพร้อมพี่น้องเนี่ยไปประกาศแถลงการณ์เนี่ย
อ่านแถลงการณ์
มันพลิกเลย
ใช่ครับ
คุณเซนเห็นภาพนี้ก็เลิกหัวเราะเลยก็รู้สึกว่ามันมันมีผลต่อการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารละ
ครับ เพราะว่ามันเป็นการอ่านแถลงการณ์ที่ทางเราเนี่ยนะครับประกาศอย่างชัดเจน
ครับ
นะครับว่า พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ย เป็นพื้นที่ของเรา
อืม
นะครับเราประกาศชัดเจนเลยครับ
อืม ครับ
แล้วก็ประณามยูเนสโกด้วย
อืม
นะครับ ประณามยูเนสโก
ซึ่งจริงๆการการไปอ่านแถลงการตรงนี้เนี่ยทีแรกฝ่าย ฝ่ายทหารเองเขาก็อิดออดใช่ไหมครับ
อ๋อเขา
เขา
เขา
ไม่อยาก
ก็ไม่ได้อยาก
ไม่ต้องการ
ให้เขาไม่
ให้ขึ้นไป
เขาไม่อยากให้เราขึ้นเลย
อยากให้เราขึ้นหรอกอืม
อ่า
แต่เราไม่ยอมไง
ครับ
เราต่อรองกับเขาบอกว่า เราจะกลับ นะเย็นวันที่สิบเก้าเราเรายอมกลับ
อืม
แต่พรุ่งนี้ เราต้องขอตัวแทนขึ้น
อืม
ซึ่งตอนแรกเขาบอกยี่สิบคนเราบอกไม่ได้
ครับ
ต่อรองไปต่อรองมาเหลือ
ได้สามสิบ
ได้ขึ้นมาสามสิบ
อืมอืมอืม
นะครับ
จนได้ขึ้นไปอ่านแถลงการณ์
<coughs> ใช่ครับ แล้วเราก็ประกาศชัดเจนครับว่า นะพื้นที่โดยรอบเนี่ยตามแนวสันปันน้ำเป็นเขตแดนของเรา
ครับ
นะครับเราจึงยังยึดถือแนวสันปันน้ำนะครับ และเราก็ยังจะ ประท้วงรัฐบาลกัมพูชาที่บังอาจนำประชาชนเขาและทหารเข้ามาลุกล้ำแดนไทย
อืม
นะครับเราประกาศให้กัมพูชารีบนำประชาชนของเขากลับประเทศเขาทันที
ครับ
นะครับมิฉะนั้นเราจะใช้ นะครับสิทธิ์ของปวงชนชาวไทยเข้าทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
แล้วเราก็ขอแจ้งให้กัมพูชาทราบว่าแถลงการร่วมระหว่างไทยกัมพูชาพร้อมแผนที่แนบท้ายนั่นนะ
ครับ
เราถือเป็นโมฆะ
ครับ
นะครับและเราก็ประกาศอย่างหนักแน่นว่าเราคัดค้านไม่ยอมรับมติของมรดกโลก
อืม
เห็นไหมครับ ทั้งหมดเนี้ย มันค่อนข้างรุนแรงนะ
ครับ
และตรงไปตรงมา
อืม
มันตรงไปยังยูเนสโก ตรงไปยังรัฐบาลกัมพูชา
อืม
ซึ่งไม่เคยมีประชาชนคนไหน ที่เป็นคนไทยเพราะแม้แต่รัฐบาลยังไม่กล้าประกาศอย่างนี้เลย แต่นี่เป็นการประกาศของประชาชนไทยจำนวนหนึ่ง
อืม
ซึ่งได้รับอนุญาตไปแค่สามสิบที่จริงไปเป็นหมื่น
ครับ
ไปเป็นหมื่นครับ
ซึ่งซึ่งทางฝ่ายรัฐของเราเองเนี่ย กับฝ่ายกัมพูชาเองก็ไม่คิดว่าในที่สุดแล้วจะไปขึ้นไปได้
เราจะกล้าไปประกาศอย่างนี้แล้วเราจะประกาศอย่างตรงไปตรงมาอย่างนี้
อืม เขาถึงได้สร้างเหตุการณ์ความรุนแรงให้เกิดขึ้นก่อนไงคือสิบเก้ากันยา
ครับ ครับแล้วก็คิดว่า
แล้วเขาต้องการให้จบตรงนั้นจบแค่นั้น
แล้วก็แล้วก็คิดว่าความชอบธรรมของเราหมดแล้ว
อ่า
ภาพของเราเสียหมดแล้ว
อ่า
แต่ปรากฏว่าแต่ปรากฏว่ามันมันไม่ใช่
พันธมิตรเสียหายละ อืม
พอเราขึ้นไปอ่านประกาศแถลงการคนไทยที่ได้ติดตามข่าว ได้ฟังการถ่ายทอดสด
ครับ
ทุกคนเข้าใจเลยครับทุกคนเริ่มเข้าใจเลย
ครับแต่ว่า สื่อบางส่วนต้องขออภัยนะครับ
ครับ
สื่อบางส่วนก็ยังต้องขออภัยที่ใช้คำนี้คือแกล้งโง่ด้วยการหยุดเวลาไว้ที่สิบเก้ากันยา
ครับ
โอ้ยคนไทยตีกันเขมรหัวเราะคนไทยตีกันเขมรหัวเราะ
ครับ ไม่เคยเอาวันที่ยี่สิบมาพูดเลย
อ่า
สื่อของเราเองแท้ๆนะ
อยากหยุดเวลาที่สิบเก้ากันยาแล้วก็ยัง
ครับ
หนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์ก็ยังเอาภาพเนี้ยภาพการตีเนี่ย
ครับ
มาขยายความมาขึ้นปก แล้วบอกคนไทยแต่ความสามัคคีแต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญกว่า
ครับ
คือยี่สิบกันยาคือการได้อ่านแถลงการณ์
ครับ ครับแล้วนี่คือเป้าหมายของเราไงที่เราไป แล้วผมถามคำเดียวครับว่าที่มีการกล่าวหาว่าเราเนี่ยนะ จะไปทำให้เกิดความรุนแรงเหมือนกับเสื้อแดงเนี่ยเสื้อแดงเขาจะไปทำอะไร เขาไปบุกบ้านป๋าไปบุกปปชบุกเอทีวี ล้วนแต่เป็นเรื่องประโยชน์ของใคร
ทักษิณนะ
ทักษิณทั้งสิ้นแต่พวกเราไปเนี่ยเราไปอ่านแถลงการประนามยูเนสโกคณะกรรมการมรดกโลก
ครับ อืม
ประนามกัมพูชาที่บังอาจเอากองกำลังเข้ามาในดินแดนไทย
ครับ
นะแล้วก็ประกาศว่าแถลงการร่วมเป็นโมฆะเนี่ย ผมถามว่าอย่างเนี้ย มันไปทำอะไรที่ผิดตรงไหนล่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ควรกระทำใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันเป็นการรักษาผลประโยชน์ของชาติรักษาอธิปไตยของชาติ ไปทำให้ใครได้ประโยชน์ มันได้ประโยชน์คนไทยทั้งประเทศ ผมไม่ได้ได้ประโยชน์คนเดียว
อืม
ไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่ทำเพื่อ ประชาชน นะแล้วก็ประเทศชาติ
ซึ่งคุณวีระย้ำว่าตรงเนี้ย สื่อต่างชาติที่สะท้อนเหตุการณ์ ยี่สิบ กันยาเขาสะท้อนด้วยความเข้าใจ
เขาเข้าใจแล้วไง
และสื่อได้ตรงว่านี่คือการไป
ไปทำหน้าที่
ประกาศ ดินแดนของเรา
ของคนที่เขารักอธิปไตยของเขา
อืม
นี่ไงสื่อต่างชาติเขาก็เริ่มเข้าใจ
อืม
เห็นไหมครับ
ครับครับคุณสันติครับ
ตรงตรงที่ขึ้นไปแล้วอ่านประกาศเนี่ยนะ
การแถลงการ
อ่านแถลงการเนี่ยนะ บังเอิญบังเอิญว่านักข่าวนักข่าวไปเยอะเยอะมากเลยเออ
โดยเฉพาะนักข่าวต่างประเทศ
รวมทั้งนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเยอะมากเลย
อืมอืม
นะมันก็เลยเป็นผลดีกับการที่เราไปประกาศ นะ รวมทั้งไอ้ที่มีเรื่องก่อนทำให้จุดประเด็นความสนใจขึ้นมาบ้างแต่ตอนไปประกาศเนี่ยเขาเลยแห่กันมาเยอะมากมันก็เลยเป็นผลดีว่าข่าวนี้มันเลยกระจายไปทั่วโลก อันนี้ก็เป็นผลดีกับประเทศไทย
ครับ
โดยตรงเลยนะครับ
เออ
แล้วไม่ได้เป็นภาพเสียเลยนะนี่ผมขอยืนยันนะ
มันถึงมันถึง มันถึงเป็นที่มาของท่าทีก้าวร้าวของฮุนเซนวันเนี้ยสองวันเนี้ย
อ่าครับ
ฮุนเซนถึงเป็นบ้าเลยไง
เออ
ครับ
นะครับ
อ๋อเพราะถ้าลำพังคนที่จงใจให้เหตุการณ์รุนแรง สิบเก้า กันยาจบคุณวีระคุณแซมดินพี่น้องเป็นหมื่นๆกลับบ้านกลับกรุงเทพ
<laughs> เออกลับกลับบ้าน
คือถ้าเราไม่ขึ้นไปอ่านแถลงการ เราไม่ไป สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยผมถามว่าเราจะเห็น เรียกว่าความจริงของเรื่องนี้ไหม ฮุนเซนจะออกมาพูด อย่างชัดเจนไหมว่า สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเป็นของเขา
อ่า
ผมถามกันเนี่ยมันจะมีวันนี้ไหม
ครับ
แล้วที่ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองบอกว่าเรายังไม่เสียไปเลยนะยังไม่เสียอะไรเลยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเนี่ยเอาแล้วเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยมันชัดเจนนะ
อืม
ว่าเออเขาคิดว่าเป็นของเขาแล้วนะตอนนี้
แล้วเรายังจะ เราเรายังจะหวังกับการเจรจาอีก